แห่มาเป็นแสน พิธีลุ้นเลขเด็ด วัดกุดแห่ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดกุดแห่ธรรม วิเวกบ้านนาหนกหงส์ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีว่า วันนี้ตั้งแต่เช้าคอหวยหลั่งไหลกันมาที่วัดกุดแห่ทำเอาบริเวณจอดรถที่เป็นป่าอ้อยเต็มไปด้วยรถ ซึ่งทางเข้าวัดกุดแห่ก็มีทีมอสม.มาตั้งจุดคัดกรองคอหวยเข้าไปภายในบริเวณวัด ส่วนภายนอกนั้นมีชาวบ้านเดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อมาแสวงหาตัวเลขในช่วงเวลาที่คอหวยรอพระอาจารย์มาทำพิธีก็มีการส่องหาตัวเลขจากรูปปั้นจระเข้หน้าศาลาการประเรียนบางคนเดินทางมาจากจังหวัดสกลนคร มาครั้งแรกได้ส่องหาตัวเลขที่ตาจระเข้บอกว่าเห็น 3 ตัวคือ 540 7447 บางคนลงทุนนับพัน